ลักษณะผู้ที่ผูกพันกับพญานาคในอดีต 1. นอกจากความฝันถึงความผูกพันในภพภูมิพญานาคแล้ว อาจเคยเห็นพญานาคที่มาปรากฏกายให้เห็นด้วยตาเนื้อ รูปร่างของท่านคล้ายพญานาคตามหัวบันไดโบสถ์ส่วนลำตัวจะใหญ่หรือเล็กแล้วแต่ท่านจะมาให้เห็น บางตนก็มีหงอน บางตนก็เป็นงูใหญ่แบบอนาคอนดาไม่มีหงอน 2. จะไปที่ใดมักจะมีงูมาปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆแม้จะเป็นงูเห่าก็จะไม่ทำร้ายเหมือนมาคุ้มครองมากกว่า 3. หากไปตามวัดวาอารามที่มีรูปปั้นพญานาคจะรู้สึกผูกพันรักใคร่บางคนก็จะเข้าไปกอดแล้วน้ำตาไหลเป็นต้น 4. หากได้พบรูปปั้นพญานาคตามสถานที่ต่างๆบางคนจะมีอาการขนลุกบางคนจะลงไปเลื้อยกราบคล้ายการกราบแบบทิเบตหรือแม้แต่พิธีไหว้ครูหรือสวดพานยักษ์ก็จะมีอาการเหมือนพ่นน้ำมือก็จะประนมเลื้อยเหนือศีรษะบางคนก็จะลงไปนอนคลานเลื้อยแบบงู 5. มักจะได้ธาตุกายสิทธิ์ที่เกี่ยวพันกับพญานาคเช่นเพชรพญานาคลูกแก้วพญานาคองค์พญานาคหินแม่น้ำโขงที่พญานาคได้เคยบำเพ็ญบารมีมาก่อนชอบแหวนหรือกำไรพญานาคไม้เท้าพญานาคชอบแต่งกายด้วยชุดสีเขียวมีพระธาตุพญานาคหรือมีเทพพญานาคตามคุ้มครอง 6. หากได้เข้าพิธีเปิดกรรมอาจจะได้รับรู้ถึงภพภูมิของตนเองได้ 7. สนใจหนังสือที่เป็นเรื่องราวของพญานาคมากเป็นพิเศษ 8. ไม่จำเป็นต้องชอบน้ำเพราะพญานาคไม่ได้มีอยู่แต่ในน้ำอยู่บนภูเขาในถ้ำก็มี 9. หากใครเป็นลูกหลานพญานาคมักจะมีงูมาเยี่ยมเยียนบ่อยบ้านจะเย็นเหมือนอยู่ในถ้ำซึ่งต่างจากบ้านอื่นๆที่อยู่ใกล้กันทุกสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเกิดโดยธรรมชาติไม่ใช่การแสวงหาหรืออุปทานลักษณะโดยเกี่ยวข้องตามหลักพระพุทธศาสนา 1. เป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย 2. มีความมั่นใจใคร่รู้ในเรื่องพระนาคา 3. มักจะมีนิมิตต่างๆมาเกี่ยวข้องกับพญานาคฝันเห็นบ้างนิมิตว่าได้รัตนมณีแก้วบ้างหรือเพชรพญานาคการฝันเห็นอะไรทำนองนั้นเป็นนิมิตเตือนให้เราเริ่มรู้ตัวว่าสายสัญญาเก่าของเราเคยอยู่ภพภูมินี้แต่ต้องการมาเกิดเพื่อสร้างบารมีต่อในภพภูมิมนุษย์จึงมามีนิมิตให้เราเร่งทำบุญทำทานศีลและภาวนา 4. เวลาไปสถานที่ใดที่มีรูปปั้นรูปสักการะพญานาคจะรู้สึกรักและคุ้นเคยเช่นวัดวาอารามต่างๆคำชะโนดเป็นต้น 5. ในช่วง 500 ปีนับจากช่วงกึ่งพุทธกาลเหล่าพญานาคาได้รับหน้าที่ให้ดูแลพระพุทธศาสนา คนที่เคยเป็นลูกหลานที่มาเกิดเป็นมนุษย์นั้นจึงเหมือนมีความรู้สึกได้ว่ามีสายสัญญาเดิมของเหล่านาคาติดตามมาขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากลี้ลับในศรัทธามิติใต้บาดาลอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ